ป่าต้องสาป เรื่องราวนี้เล่ากันว่า เกิดขึ้นในป่าลึกทางภาคเหนือ ป่าเก่าแก่ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านข้างป่า เรียกขานมันว่า ป่าต้องสาป หรือป่าหลงตาย ป่าแห่งนี้ไม่มีในแผนที่ ไม่มีในบันทึกทางการ ใครที่ย่างกรายเข้าไป มักไม่เคยกลับออกมา กรเป็นหัวหน้าทีมสำรวจวัย 35 ปี เขาชำนาญการเดินป่าและภูเขา ผ่านงานสำรวจป่ามาไม่รู้กี่ครั้ง ครั้งนี้เขาได้รับงานสำคัญ เก็บข้อมูลพันไม้ และสำรวจพิกัดลึกลับ ที่เชื่อว่ามีพันไม้หายาก เพื่อจัดทำแผนที่ป่าโบราณแห่งนี้ เขาพาทีมสำรวจอีก3 คน หนุ่ม ภูมิศาสตร์ผู้ชำนาญการอ่านแผนที่และเครื่องมือตรวจวัด เอก ช่างภาพมืออาชีพ ผู้หลงไหลการถ่ายภาพธรรมชาติ เม นักพฤกษศาสตร์สาว ผู้คลั่งไคล้พืชหายาก ทีมออกเดินทางในเช้าตรู่ ท่ามกลางหมอกจางลมเท้าเย็นสบาย ป่าในตอนแรกดูสงบร่มรื่น แสงอาทิตย์ลอดผ่านยอดไม้ลงมากระทบพื้นดิน เป็นลวดลายสวยงาม กลิ่นหอมจางของดอกไม้ป่าทำให้ทุกคนรู้สึกสดชื่น นี่สินะสวรรค์ของนักสำรวจ เอกพูดพลางยกกล้องขึ้นถ่าย พวกเขาเดินต่อจนบ่าย แผนที่และเครื่องมือนำทางยังทำงานได้ดี แต่เมื่อเริ่มเข้าเขตลึก เสียงนก เสียงแมลงที่เคยคึกคักเริ่มเงียบหาย เหลือเพียงเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันแทน เย็นวันแรก พวกเขาหยุดพักตั้งแคมป์ใกล้ลำธารเล็กๆ พอกลางคืนมาถึง ลมเริ่มแรง ความเงียบในป่ามืดสนิทแทบจะทำให้หูอื้อ แต่ในความเงียบนั้น ทุกคนเริ่มได้ยินเสียงแปลก เสียงคล้ายคนกระซิบ แว่วมาเป็นระยะ เมย์กอดแขนตัวเองแน่น พี่กรณ์ได้ยินไหม มีเสียงคน กรณ์นิ่งฟัง ใบหน้าเคร่งเครียด คงเป็นลมพัดผ่านช่องใบไม้ทำให้เกิดเสียง เขาปลอบ แต่ในใจเริ่มระแวง คืนนั้นไม่มีใครหลับลง เสียงฝีเท้าลึกลับดังวนเวียนรอบเต็นท์คล้ายมีใครย่ำเดินรอบๆ และทุกครั้งที่เอกส่องไฟฉายออกไป จะเห็นเพียงเงาต้นไม้โยกไหวตามลม เช้าวันถัดมา ทีมเดินลึกเข้าไปในป่า GPS เริ่มทำงานผิดพลาด เข็มทิศหมุนวนไม่หยุด หนุ่มพยายามอ่านแผนที่ แต่ภูมิประเทศตรงหน้าไม่ตรงกับแผนที่เลย ทุกคนเริ่มหงุดหงิดและกลัว เมื่อผ่านพ้นครึ่งวัน พวกเขากลับพบต้นไม้ใหญ่ที่พวกเขามั่นใจว่าเดินผ่านมาแล้วเมื่อเช้า เราวนกลับมาที่เดิม เอกตะโกน ก่อนพยายามตั้งสติ ใจเย็น พักก่อน เดี๋ยวพี่หาทางออกให้ได้ คืนนั้น พวกเขากางเต็นท์อีกครั้งกลางป่า ความมืดยิ่งหนาทึบไม่มีแม้แต่แสงดาว เมย์นั่งตัวสั่น บอกว่าเธอฝันเห็นผู้หญิงผมยาว ใบหน้าเละ เน่าเฟะ เดินเข้ามาในเต็นท์ ลากเสียงกระซิบเรียกชื่อเธอ เอกที่นั่งใกล้กันพูดเบาๆ กูก็ฝันเห็นเหมือนกัน แต่เป็นผู้ชายในชุดล่าสัตว์หน้าไม่เกรียม เดินวนรอบพวกเรา ก่อนไม่พูดอะไร แต่ในใจเขารู้แล้วว่า ป่านี้ไม่ใช่ป่าธรรมดา วันที่3พวกเขาพบกระท่อมไม้เก่ากลางป่า หลังคาโหว่ผนังผุพัง ประตูปิดสนิท แต่เหมือนมีใครใช้ไม้ตอกตรึงเอาไว้ เอกอยากเข้าไปถ่ายภาพ ก่อนลังเล แต่สุดท้ายเพราะความเหนื่อยล้าและหมดแรง จึงตัดสินใจเข้าไป กลิ่นเหม็นสาบลอยฟุ้งภายใน บนพื้นมีรอยคราบน้ำตาลคล้ำเหมือนคราบเลือดเก่า พวกเขาก่อไฟนั่งรวมกัน เสียงเคาะดังขึ้นในคืนนั้น ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูช้าๆ สม่ำเสมอ ไม่แรง แต่ก้องชัด ใครนะ ก่อนตะโกนถาม แต่ไม่มีคำตอบ เสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่อง ไม่รีบร้อน ไม่หยุด เอกทนไม่ไหว เขาเพื่อนเปิดประตูออก แต่ข้างนอกมีเพียงความว่างเปล่า กับความมืดและสายลมหนาว เช้าวันที่4เอกหายตัวจากกระท่อม เหลือเพียงกล้องวางอยู่บนพื้น ก่อนกับหนุ่มกับเมตามหาทั้งวัน เจอเพียงรอยลาก และรองเท้าของเอกวางเรียงคู่กันอย่างเป็นระเบียบที่โคนต้นไม้ใหญ่ คืนต่อมา เสียงหัวเราะแหบพร่าลอยมากับลม รอยฝีเท้าปริศนาปรากฏรอบเต็นท์ จนรุ่งสาย พวกเขาพบร่างเอกพิงต้นไม้ ใบหน้ายิ้มค้าง ดวงตากลวงโบ มีรอยเลือดไหลจากหู เมย์เริ่มคลุ้มคลั่ง ร้องไห้ไม่หยุด หนุ่มพูดเพียงว่า เรากำลังจะตายที่นี่ คืนนั้นเมย์กับหนุ่มก็หายไปเช่นกัน ก่อนตื่นขึ้นพบเพียงเต็นท์ที่ถล่มลงมา และรอยฝีเท้าลากยาวหายลับไปในความมืด เขาตามหา สุดท้ายเจอแสงสว่างรำไร ลมเย็นพัดแรง เขาออกจากป่าไปเจอหมู่บ้านเล็กๆ ชายชราในหมู่บ้านรีบเข้ามาช่วย คุณลุง ช่วยด้วย เพื่อนผมหายไปในป่า ผมหนีมาได้ ก่อนพูดน้ำตาไหล ชายชรามองเขาด้วยสายตาสงสาร ลูกเอ้ย ป่าที่แกออกมา มันไม่มีอีกแล้ว ป่านี้มันโดนไฟไหม้ตายหมดเมื่อ100 ปีก่อน ที่นี่เหลือแต่ตอไม้กับเถ้าถ่าน กรหันกลับไป มองป่าที่เขาวิ่งออกมา แต่สิ่งที่เห็นคือ ทุ่งตอไม้ดำไหม้ เหลือแต่เถ้าถ่าน ไม่มีป่า ไม่มีต้นไม้ ไม่มีทางเดินที่เขาจำได้ กรถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลจิตเวช ทุกคนบอกว่า เขาเดินหลงวนอยู่ในทุ่งตอไม้ร้างมาตลอด3 วัน ไม่เคยเข้าไปในป่า ไม่เคยมีเพื่อนร่วมทีม ในคืนสุดท้าย ขณะนอนอยู่ในห้องโรงพยาบาล กรได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่หน้าต่างห้อง ก๊อก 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 และเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนลมพัดผ่านหู เรายังรอแกอยู่ในป่า